อะไรครับเนี่ยลูกคอกฝูงเล็กๆบานเลย นี่ ไม่รู้ว่าทางมันไปถึงไหนอะแต่ว่า ขอจอดตีก่อน ลูกคอกเยอะแบบนี้ ปลาเดี่ยวต้องมีแน่นอนเลย ลูกคอกก็เหมือนจะเหมือนจะคอกแตกไปแล้วครับเหมือนจะไม่มีแม่นะครับ สงสัยจะโดนเล่นไปแล้ว โดนสอยไปแล้ว หุ้ย ยัง ยังไม่โดน ตกปล่อยไปนะครับ นึกว่าโดนสอยไปแล้ว โอ้ยไปงามด้วย ก็ ดู คอกหน่อยเดียว เดี๋ยวแม่ตัวใหญ่อะครับ ดู แม่ไซส์งามเลยครับ เนี่ยลูกคอกก็แล้วผมจะตกแล้วก็จะปล่อยมันไปนะครับ <laughs> นึกว่าโดนสอยไปแล้วขับรถผ่านไปก็ยัง ยังนึกว่า ไม่น่ามีแม่นะครับ ก็ปลดเลยนะครับปลดปล่อยเลยนะครับ ก็จะไม่คีบ gripper นะครับ ให้มันหงายท้องอ่ะอืม เดี๋ยวผมถ่ายรถเอ้ยไม่ถ่ายครับเสียเวลานะครับก็ ปลดปลดปล่อยปล่อยไปเลยครับ อืม นี่ไซส์งามๆครับ กัดแรปเตอร์นะครับไม้เดียวเลย <laughs> วิ่งไม่รู้เรื่อง โอเคครับผมก็ตกปล่อยไปนะครับเพราะว่า ก็ไม่คิดว่ามันจะกัดได้เรื่องเรื่องนะเอาจริงๆเลยคือในใจอะคงไม่กัดหรอกเพราะว่าคอกมันเล็ก แล้วก็ ลูกมันยุบดูลูกมันมีไม่กี่ตัว แทบจะนับตัวได้เลยแต่แม่ไซส์มันใหญ่อะ โอเคครับผมปล่อยไปละแรปเตอร์ครับผม จ๊อกครับผม อุ้ย นึกว่าหนูทางหนูวิ่งเกลื่อนเลย เอาละสวยนี่ครับสวยนะครับแบบนี้ น้ำเยอะด้วย น้ำเยอะน้ำลึก อุ้ย อืมโดนเลยไม้แรกโดนเลย พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก ไม้แรกโดนเลย อะไรครับเนี่ย เหลือเชื่อ กำลังจะโม้เลย ไม่ได้โม้เลยครับ ไม้แรกกันแล้วอะ ลมแรงนะครับลมแรงคลื่นแรง แต่ก็ ยังมีตัวกัดนะครับด้วยแรปเตอร์นะครับก็เป็นเหยื่อที่มีเสียงครับก็ทำให้แบบ ปลามันเห็นง่ายนะก็เลยแบบโดนไว กับปลานานี้ได้ผลดีมากนะครับ น้อยครับ แต่ก็ประสิทธิภาพร้ายแรงยิ่งนะ อืม นี่ครับ เต็มปากแล้วครับผม โอเคครับผมกับ อีตา ตาบอดนะครับ ปากฉีกก็เอามาใช้ครับก็ยังได้ผลนะครับก็เนี่ยครับ คือสุดๆเลยตัวนี้ โคตรสุดแหละใช้ตัวเดียวคุ้มมากตัวนี้ โอเคครับผมรู้เรื่อง กับปลาช่อนท้องนานะครับแรปเตอร์นะครับ ใบเคาะป๊อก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 ตูม สุดยอดครับผม กัด อืม โดน มาน้ำท่วม โอ้ย เรียบร้อยครับอยู่ หลุดนะครับ เนี่ยมันดิ้นจนพันพันตัวเบ็ดนะครับช็อคพันตัวเบ็ดเลยอะ ก็หลุดเลยนะครับ ก็เอาจนได้ เม่นแดง ก็เนี่ยครับเป็นเม่นแคะสีแดงครับ กัดทุกสีครับผมไม่ใช่ คือ ก็ไม่ใช่ สีไม่กัดนะครับก็ กัดหมดนะครับก็ลองดูนะ เป็นน้ำดำ ดำครับเราก็ ใช้สีที่มันแจ๊ดๆหน่อยครับแต่ว่าบางทีน้ำใสเราใช้สีแจ๊ดๆก็บางทีก็ดีนะ ปลามันเห็นไวนะนี่ครับ เม็ดครับสีแดง อ๋อเป็นเหยื่อที่วัดปลาติดง่ายนะครับนี่ครับ นี่ครับ สภาพหมายเป็นหมายน้ำท่วมนะคลิปผมตีไปเนี่ยเขาเจ้าของเขาออกมาแต่ว่าเขาพูดพูดจาดีนะผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาหวงแต่ว่า มัน เห็นน้ำมันท่วมแล้วครับก็ เขาก็พูดดีเออโอเคพูดดีมากเลย ผมก็เลยตีตีฝั่งนี้นะนี่ครับหมายมัน น้ำมันท่วมหมดแต่ว่าบางที่เขาก็ห่วงเพราะว่าบางทีเขาปล่อยปลาไว้อะ ก็ ถ้าเจอคนพูดดีก็ดีไปครับถ้าเจอคนพูดไม่ดีก็โอ้โห ก็นี่ครับแม่งแคะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อันนี้เรามา เรามาแบบ เรามาไกลด้วย เนี่ยครับก็เดี๋ยวลองตีอันนี้ตีอันนี้อันนี้เราลองไล่ตีดูครับเพราะว่ามันน่าจะมีปลาหมดแล้วครับน้ำมันท่วมนะครับผม น้ำมันค่อนข้างที่จะแบบขึ้นมาเยอะเลยอะ โอเคครับผมก็ลองดูนะครับเม่นแคะนะ ต่อไปนะโอเคครับผม สุดยอดครับผมช่อนแหวนแหวน มาม้า ตีเข้าไปเลยครับ ลองเฮ้ย เฮ้ย พัง ตีพังแล้วแหละรถอะพัง เอาปลาไหน เอ้า <laughs> ปลาอยู่นี่ ฟาดแล้วเต็มที่เลยก็เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับปลาช่อนไซส์แบบนี้ครับไซส์แว้นๆไม่ค่อยโตแล้วก็ ไม่ค่อยอ้วนด้วย โอ้โห โดนลูก นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็เก็บไปนะครับกัดเป็นแล้ว ก็ลองหยอดดูนะครับเป็นไซส์ที่แบบ ไม่ค่อยโตนะครับ ตรงนี้ลูกตัวนี้เกี่ยวลูกตานะครับก็เนี่ยครับ ไซส์แว้นๆตั้งนานก็โอเคเก็บไปเกี่ยวลูกตามัน ก็ลองหาตู้นะครับ ที่มันฟาด เอาหวัดมาฟาดรถนะครับก็เป็นหมายธรรมชาติท้องนานะก็ลองหยอดดูเป็นเหยื่อตัวน้อยครับแรปเตอร์ครับก็ ไม่ผิดหวังนะครับคือ มีพกไว้อะ คือก็วัดปลาติดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับใช้ง่ายครับผมใบเคาะ อย่างเงี้ยผม ลองดูครับหมายแรกโดนเลย สุดยอดครับผม